สวัสดีทุกท่าน นี่คนบ้าเห็ดก็กำลังทำกับข้าวเอาไปให้เจลีนะทุกท่าน แล้วก็ทำไปฝากลุงศาสตร์นะทุกท่าน ทำกับข้าวไปฝากนะ ในขณะเดียวกันผมก็ขนนะ เอาของอะไรต่างๆ ที่จำเป็นต้องใช้วันนี้นะ ก็จะเป็นเครื่องเจาะนะทุกท่าน เพราะว่าเราจะขุดเสานะครับ เจาะเสานะฮะ แล้วก็มีของที่ผู้ใหญ่ใจดีส่งมานะครับ ลังมันเละตั้งแต่ขนส่งนะทุกท่าน ของข้างในน่าจะไม่เป็นไร แล้วก็เหล็กแผ่นเพจเนาะ เหล็กแผ่นเพจ แล้วก็มีเครื่องเจาะ มีกระติกน้ำนะทุกท่าน แล้วก็น้ำดื่ม เตรียมของไปเรียบร้อยแล้ว ยายมอนก็นอนอยู่ เดี๋ยวเราปลุกยายมอนพาไปนะทุกท่าน เดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงกันอยู่นู่นแหละ คนบ้าเห็ดกำลังทำกับข้าว เดี๋ยวขับรถมอไซค์ตามหลังไปนะครับ เดี๋ยวปลุกยายมอนก่อน แกกำลังนอนอร่อยอร่อยอยู่ ไปยายมอน ยายมอน ยายมอน ไป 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 เดินทางไปพุ่นเฮาบัดนี้ เดี๋ยวไปนอนต่ออยู่พุ่น ไปหาตาแจ็ค ไป ใส่เกิบ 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 ไปขึ้นรถ เดี๋ยวไปส่งอยู่พุ่นละ ไปนอนอยู่พุ่นเนาะ ไปกินข้าวอยู่พุ่น ไอ้หลง อย่าวุ่นวายหลง เป็นอะไรหลงนะ ใส่เกิบ
หลังเลยเด้อ
ฮะ
ให้นั่งข้างหลังเลยเด้อ
เอา นั่งข้างหลัง นอนข้างหลังก็ได้ เอา ไปขึ้นรถเลย โอ้ เป็นทรงเป็นตะเมื่อยเนาะ เอาขึ้นเลย คือซี่ๆ เนาะ เอาไป เอาเกิบให้เพิ่น พี่น้อง เพิ่นบ่มีเกิบ โอเค ไป เดี๋ยวคนบ้าเห็ดขี่จักรยานเอาอาหารตามหลังมา บ่แม่นแนวกินพุ่นแนวกิน เดี๋ยวไปฮอดพุ่นจังกิน เอาข้าวให้ ไป แผ่นเพจได้กินบ่ได้ ได้เหล็กได้นั่นนะ <laughs> ไปทุกท่าน อยากเห็นหน้าลุงศาสตร์ตอนเจอ ใช่ไหม ไม่รู้ทำหน้ายังไง อ้าว มากับยายมอนได้ไง อะไรประมาณนี้แหละ <laughs> แกตื่นปุ๊บแกหานี่ของกินเลยนะพี่น้องเอ้ย นะ แกเอากับข้าวที่ซื้อให้เมื่อเช้า แกกินยังไม่หมดนะพี่น้อง กับมันเหลือแต่กับข้าวหมดนะ ผมก็ปั้นข้าวเหนียวให้ เดี๋ยวไปโน่นค่อยกินอีกทีนึง นั่นไง แกกินแล้ว แกไม่รอเลยทีนี้ โอ้ ไม่ได้เอาข้าวให้แก แกหิว หิวหนักแล้วมั้งนะ เดี๋ยวจอดตรงนี้ก่อน เอาข้าวให้แกก่อน เออ เออ ไป แกหิวนะพี่น้อง แกกัดหมูกินใหญ่เลย ไปจอดในร่มก่อน หาร่มก่อน หาร่มจอดก่อน โอ้ มอไซค์ก็มาตลอดเนาะ ว่าจะจอดตรงร่มนี่ มอไซค์ก็มาอีก เออ อ่ะ จอดในร่มนี่ก่อน เรากิน เดี๋ยวเอาข้าวให้เด้อ เออ กินหมูหมดแล้วยังหมูนะ ใส่ โอ้ ยังเต็มไม้อยู่เนาะ แดดฮ้อนบ่ เออ เอา เอา โอ้ เอา เข้า เออ ไปหาแจ็ค อันลุงศาสตร์แกมีชื่อที่เมียแกเรียกว่าลุงแจ็คนะพี่น้องเอ้ย แกเรียกว่าไอ้แจ็ค เออ ชื่อจริงชื่อชาติชายนะ ชื่อจริงชื่อชาติชายครับ ชื่อเล่นชื่อลุงศาสตร์ แต่เมียเรียกแจ็คนะฮะ เออ แกดำหรือเปล่า เหมือนแจ็ค เหมือนจีนอะไรประมาณนี้หรือเปล่า เออ แกตัวดำหรือเปล่า ประมาณนั้น เขาก็เลยเรียกแจ็ค ไป แต่แกดีนะ ยายมอนแกดีนะ ทุกครั้งที่แกจะนั่งรถผม แกบอกว่าขอนั่งข้างหลังนะฮะ แกขอนั่งข้างหลังนะท่าน อันนี้คือไม่ได้บอกให้แกนั่งข้างหลังนะ ถ้าแกจะนั่งข้างหน้าก็ให้แกนั่งอยู่นะ แต่แกขอนั่งข้างหลัง เหมือนมีอะไรดลใจให้เราเอารถกระบะไปวันนี้ เนื่องจากแกเอาจักรยานใครมาด้วยไม่รู้นะทุกท่าน ถ้าเราเอารถเก๋งไปอาจจะขนจักรยานแกมาไม่ได้ จักรยานคันนั้นของใครนะฮะ ก็มารับได้เลย เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกทีนึง จักรยานไหนน่าจะแพงน่าดูนะ เพราะจักรยานมีเกียร์แล้วก็มีโช้คด้วยนะทุกท่าน น่าจะแพงนะ เจ้าของเขาน่าจะตามหาอยู่ ก็ไม่รู้แหละ ถือ แกก็เอาไว้ง่าย แกก็มีบัตรอะไร <laughs> แกมีบัตร แกก็ไม่ผิดหรอก ถ้าไปแจ้งความดำเนินคดีแกก็ยากอีกอะนะ ทางที่ดีแล้ว ถ้าเห็นคลิปนี้เห็นจักรยานแล้วก็ให้ผมบอกผมก็ได้ เดี๋ยวผมไปส่ง ผมไปส่งคืนให้จักรยานเนี่ย แต่ตอนนี้เอาให้รู้ไปก่อนว่าเจ้าของจักรยานเนี่ยคือใครนะ แกก็นั่งกินข้าว แล้วก็แกตื่นปุ๊บกิน นิ่งหลับขยับกิน โอ้โห สุดยอดเลย <laughs> ทีนี้แหละพี่น้องเอ้ย ลุงศาสตร์ก็คงจะมีความสุขในการทำงาน หลังจากทำงานแบบไม่มีความสุขมา 2-3 วัน พาแกไปส่งให้ไอ้แจ็คก่อนพี่น้องเอ้ย ผมก็ไม่ได้บอกกับทางโน้นเอาไว้นะ ว่าผมจะมาช่วงบ่าย ช่วงเที่ยงอะนะ ตอนนี้ก็ใกล้จะเที่ยงนะท่าน 11 โมงกว่า ผมก็พยายามเร่งที่สุดแล้วเนาะ เหยียบจากสกลมานี่ก็อย่างเร็วเลยนะท่าน เหยียบมิดไมล์ มันก็เวลามันก็ไม่ทันเนาะ ว่าจะไปทำงานช่วงเช้า แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ทำได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น ได้ตอนไหนเอาตอนนั้น สะดวก เอาฤกษ์สะดวกดีกว่า ว่าเราไม่ได้ไปรับจ้างใคร เราไม่ได้เป็นผู้รับเหมา เราเป็นจิตอาสานะ มีธุระก็ไปทำก่อน ว่างแล้วก็มาลุยต่อ ตอนนี้ว่างแล้ว ไปลุยต่อ ส่วนคนบ้าเห็ดกำลังทำกับข้าวไปสมทบไปให้เจลีกินด้วยนะ รับปากกับเจลีไว้แล้ว เจลีอยากกินข้าวไข่เจียว เดี๋ยวจัดไป ข้าวไข่เจียวนะท่าน ส่วนยายมอนก็กำลังกินหมูอยู่ หมูปิ้งนะ มันไม่ใช่หมูปิ้ง มันเป็นหมูย่างนะท่าน หมูย่าง เป็นหมูย่างนะฮะ เป็นหมูย่างหนึ่งไม้นะฮะ เมื่อเช้ากินไก่ย่างนะ กับตาลุงอยู่ข้างๆนะ ซื้อให้พร้อมกัน โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะทุกท่าน เราก็จะเดินทางกลับไปลุยงานต่อ ส่วนยายมอนก็นั่งกินนะ นั่งกินข้าวอยู่ด้านหลัง นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกิน โน่น กำลังปั้นข้าวเหนียวให้ใหญ่ๆ เดี๋ยวไปถึงบ้านลุงสาดให้แกกินต่ออีก เดี๋ยวให้ลุงสาดหากับข้าวให้แกกิน ต้มมาม่าดิ มีมาม่าอยู่ ให้แกต้มมาม่ากิน ฝากไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ